สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแชร์ทีมลงนะครับผมดันเกี่ยวกับดันพวกหลุมมิตินะครับ เป็นเป็นตัวของดันบอสเนาะ เวลาที่เราจะมาฟาร์มหาลงหา rune ในเรื่องของ rune โบราณอย่างเงี้ย ซึ่ง rune โบราณเนี่ยกับ rune ธรรมดาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของ stat นะครับผมก็คือพูดง่ายคือ rune โบราณเนี่ย stat มันก็จะดีกว่านะครับผมค่า op ต่างๆ มันจะดีกว่ามาก แต่ว่าแน่นอนครับมันก็หายากเหมือนกันนะครับผมอ่าซึ่งวันนี้วันจะมาแชร์ตัวของซากมรณะอันเงียบอันเงียบงัด ผมขอเรียกว่าซากมรณะแล้วกันเนาะอ่ะเป็นบอสที่เรียกได้ว่าก็มีความเงื่อนมีเงื่อนไขที่ผ่านยากพอสมควรนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอตัวของซากมรณะเนี่ยมัน drop อะไรบ้างนะผมอ่ะ rune ที่เป็น key หลักๆ ก็จะเป็นตัวของ Swift เนาะอันนี้คือ drop นะครับ rune guard นะฮะแล้วก็ rune เกราะ rune ทำลายแล้วก็ rune อดทนนั่นเองนะครับไอพวกเนี้ย drop นะครับซึ่งส่วนมากคนจะฟาร์มหากันหลักๆอยู่ทั้งหมดสอง rune ด้วยกันก็คือ rune Swift นะครับก็คือ rune ฉับไวแล้วก็ rune ทำลายนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะทีเนี้ยเราจะมาแชร์ในเรื่องของ stage หรือ บี ห้า นะครับผมอ่ะ บี ห้า เนี่ยผมใช้ทีมประมาณนี้ครับ rune อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับใครที่ทำ rune ได้ดีกว่าวันแนะนำเลยนะฮะแนะนำนะครับ แวมไฟนะครับควรเป็นแนะนำนะเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ Counter อี เอ็กซ์ Crit ก็ได้แล้วแต่เลย ส่วนเรื่องของ Artifact ก็ฟรีสไตล์เนาะ Artifact ผมก็นานและไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะผมนานมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวของ Wolf นะครับผมตัวของ Wolf ธาตุมืดตัวนี้ไม่ค่อยมีตัวแทนนะครับผม Wolf มืดเนี่ยจะไม่ค่อยมีตัวแทน เพราะว่า Wolf มืดมันเป็น monster ตัวหนึ่งที่สามารถเกราะแตกได้นั่นเองนะครับผมอ่าทีเนี้ย Wolf มืดนะครับถ้ามันเกราะแตกเนี่ยเราต้องแบบมีแม่นยำเยอะๆหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอา Wolf มืดที่แบบมีแม่นยำมาประปรายแล้วกันเนาะโอเค โอเคแม่นยำตัวนี้สี่สิบเนาะโอเคเฟียวเงาะอันนี้อยู่ที่สามสิบอ่ะสี่สิบแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้ตำแหน่งของ Wolf มืดนะครับจะต้องใส่เป็นเคาน์เตอร์วิวแล้วก็ shield นะครับผมทำไมต้องใส่เป็นแบบนี้ด้วย เพราะว่าการที่เรามีวิวในช่วงแรกๆเนี่ยมันสำคัญมากวิวนะครับผมในกรณีที่มันจิแต่ buff ดง buff แดงหรือเกิดเคสของสตง stun อะไรเกิดขึ้นเนี่ยรวมถึงการใช้งานของหลากหลายของตัววูฟมืดเนี่ยมันไปได้หลาย way มากเนาะดังนั้นนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับเป็นวิว shield เคาน์เตอร์จะดีที่สุดนะครับผมส่วนเรื่องของ Artifact ครับแนะนำนะครับ skill สามแม่นยำเยอะๆจะดีมากๆนะครับแต่อันนี้ผมไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็ตัวของ Artifact ตัวของธาตุเนี่ยจะเป็นกันธาตุมืดกันธาตุแสงก็ได้ แต่เนี้ยมันใช้ในคอนเทนต์ซีกมันก็จะเป็น Artifact ที่ค่อนข้างเฉพาะทางนิดหน่อยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ตัวต่อมาครับกิฟฟอนนะครับผมตัวต่อมาก็คือตัวของกิฟฟอนธาตุแสงกิฟฟอนแสงเนี่ยแนะนำเป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็เป็น crit rate ก็ได้หรือเป็น อี เอ็กซ์ กับอะไรก็ได้ ตัวของกิฟฟอนแสงควรค่ากับการ skill เต็มอย่างยิ่ง ถ้า skill ไม่เต็มบอกได้คำเดียวว่ามันจิกไม่ค่อยแรงมันมันมันจิกไม่ค่อยแรงมากเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับผมส่วนตัว Artifact นะครับผมใส่เป็นแบบนี้นะครับ Additional Damage ตามค่า speed นะครับ skill หนึ่ง skill สอง crit dam นะครับแล้วก็ตัวของ Artifact ธาตุนะครับ damage ธาตุมืดแรงๆนะครับประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็ตัวต่อมาครับน้องโทเทมนะครับผม น้องโทเทมก็แนะนำนะครับผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็เป็น Will นะครับผมอันนี้คือแนะนำจริงนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะ Artifact ก็ฟรีสไตล์เลยครับเน้นไปทาง skill สาม heal แรงๆจบนะครับผมส่วนตัวของธาตุเนี่ยเอาเป็นกันไฟก็ได้คือจริงๆอ่ะไอไอพวกโทเทมมันไปได้เยอะเนาะแต่นี้เราสามารถใส่ Artifact ที่แบบไปเฉพาะทางที่เราจะเล่นได้นะครับผมอ่ะซึ่งมันไม่ได้เสียหายอะไรมากเนาะทีนี้เราไปดูกันนะครับผมอ่า ทีมนี้เท่าที่ผมลองมานะเอาจริงๆเลยไหมก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่ไม่เคย fail เลยครับ วิธีการเรียง speed turn order จริงๆด้วยความที่ monster มันมีความหลากหลายมากเนาะ ก็เอ่อ turn order แล้วแต่นะครับผมแต่แนะนำนะครับให้ตัวของโทเทมออกตัวแรกโทเทมออกตัวแรกเพราะว่าโทเทมอ่ะมัน เอ ไอ มันฉลาดมากมันจะเป็นการกางพวก buff ลง buff ดาบเร็วมากนะผมอ่ะจริงๆอ่ะถ้าจะเรียง turn order จริงๆเนาะต้องเป็นโทเทมตัวแรกนะครับโทเทมเสร็จปั๊บนะครับผมจะเป็นอีวูฟนะครับวูฟธาตุอ่าธาตุมืดอ่ะวูฟมืดเสร็จต้องเป็นกิฟฟอนต่อนะครับแล้วก็จะเป็นแมมนะครับถ้าเรียง speed turn order ปกตินะจะต้องเป็นแบบนี้แต่ด้วยความที่การใช้งานของ monster ทั้งสี่ตัวเนี่ยมันมีความหลากหลายมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยความบิว rune ต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ของ ไอ ดี ผู้เล่นเลยนะครับผมไม่ไม่ได้มีผิดแล้วก็ไม่ได้มีถูกอะไรขนาดนั้นเนาะโอเคประมาณนี้นะฮะ อันเนี้ยคือเราตีบอสได้เลยทันทีนะผมคือสามารถล็อกบอสได้เลยนะผมอ่าตามนั้นนะครับเห็นไหมกิฟฟอนจิกทีคุณคิดสภาพดูเลือดหายไปเยอะมากนะผมเนี่ย คือคือสามารถตายได้เลยนะกิฟฟอนจิกนะแต่ถ้ากิฟฟอน skill ไม่เต็มเนี่ยบอกได้ตรงๆนะครับว่ามันไม่สามารถจิกได้ขนาดนี้นะอันนี้คือกิฟฟอน skill เต็มไม่เฉยนะครับมันก็เลยดูเหมือนจะจิกแรงนะแต่ถ้ากิฟฟอน artifact ไม่แน่นแล้วก็ skill ไม่เต็มเนี่ย damage จะเบากว่านี้เยอะค่อนข้างมากๆเลยนะผมแนะนำนะครับแนะนำว่ากิฟฟอนเนี่ยควร artifact บึ้มๆนะครับแล้วก็ skill ควรเต็มอันนี้เชียร์เลยนะจ๊ะ ก็ easy ครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะผม โอเคฟึบ กิฟฟอนเนี่ยมันวน สองสาม รอบด้วยแหละมั้งวูฟถึงจะได้ turn จริงๆตำแหน่งวูฟเนี่ยเรามีหน้าที่คือตัวเกาะแตกนั่นแหละครับผมอ่าแต่อย่างที่ผมพูดไปเนาะคือวูฟมันควรที่จะเร็วกว่ากิฟฟอนแหละแต่ว่ามันก็ทำยากเหมือนกันนะแต่มันก็ทำยากเหมือนกันเพราะว่ากิฟฟอนเนี่ยผมใช้ในคอนเทนต์แบบพวกอ่าหอฮิลด้วยอย่างเงี้ยก็ก็แบบเรียกไงดีคือ rune มันก็เฉพาะทางพอสมควรเนาะอืม ประมาณนั้นนะครับเนี่ย easy นะครับผม easy มากยิ่งถ้ามีโทเทมเนี่ยยิ่งสบายเลยครับผมจริงยิ่งถ้ามีโทเทมเนี่ยยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยครับผมอืม จิก <laughs> นี่ขนาดไม่มี buff ดาบนะทุกคนดูดิมันมัน easy ขนาดนั้นเลยทุกคนเห็นไหมง่ายมากครับง่ายมากใครที่แบบเออพี่ผมอยากเอ่อทำทีมต่างๆก็สามารถดูทีมนี้ได้นะผมพยายามจะต่อจิ๊กซอว์ในเรื่องของการฟาร์มดันพวกเนี้ยให้มันมาเรื่อยๆนั่นเองครับทีมมันอาจจะเฉพาะหน่อยนะทุกคนเพราะว่าไอ้ดันพวกนี้มันจะต้องใช้ monster เฉพาะพอสมควรนะครับแล้วก็เรื่อง rune กับ artifact เนี่ยอาจจะต้องแน่นนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ see you next time นะจ๊ะบ๊ายบายนะครับผม